ครับเพื่อนๆครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับตอนนี้อยู่กับรถถูกนะครับประพบยิ่งรวยนะเต็นท์รถมือ2นะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันครับที่อยากแนะนำนะเป็นตัว Toyota Vigo นะปี 2011 นะครับเครื่อง 2.7 นะครับ VVTi นะเป็นตัวเครื่องเบนซินตัวนี้เป็นตัว 4 ประตูนะผมบอกได้เลยครับว่าเครื่องนิ่งเงียบมากขับดีช่วงล่างแน่นภายในถือว่าสวยสะอาดเปิดราคาโปรนะครับไม่ถึง 100,000 บาทนะคุณคิดเอาแล้วกันครับว่าคุ้มขนาดไหนนะครับแม็กเป็นแม็กไลเนอร์เรียบร้อยนะครับนี่ครับล้อเลอยางนะครับเป็นตัว Bridgestone นี่ครับคัสซีสวยไม่แดงไม่ผุนะครับมาเดินดูตัวรถกันนะครับว่าตัวรถเป็นยังไงนะครับฝาหลังสวยครับเนี่ยครับตัวนี้เป็นตัว E นะฝาหลังโอเคครับแล้วก็ ด้านข้างสวยครับนะครับกระบะสวยครับริ้วรอยนิดหน่อยครับนะของการใช้งานเป็นธรรมดาของรถมือสองอยู่แล้วประตูสวยประตูสวยครับนะครับ นี่ครับลูกน้องยังไม่ได้เช็ดยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับนี่ครับแก้มสวยครับรถตัวรถเดิมบางนะฝากระโปรงสวยครับนะครับที่จะมีต้องทำนะครับก็จะเป็นกันชนหน้านะครับกันชนหน้าชิ้นเดียวครับด้านนี้ครับนะครับชิ้นหนึ่งนะที่ผมเห็นนะนอกนั้นมันเป็นการใช้งานอย่าไปซีเรียสครับบอกได้เลยนะครับฝากระโปรงสวยแก้มสวยประตูสวยประตูสวยนะครับกระบะหลังสวยครับนะครับแต่ด้านนี้นะครับล้อจะเป็นล้อกระทะนะครับ1ล้อนะแต่เขามีล้อยางอะไหล่ให้อยู่นะข้างในนะครับใต้ท้องรถนะครับนะอีก1เส้นนะครับนี่ครับฝาหลังสวยครับแก้มก็ริ้วรอยหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวให้ลูกน้องขัดให้นะครับเพราะตัวรถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับก็มาวิดีโอเพื่อนๆได้เห็นกันแล้วนะเพราะตอนนี้ตัวผมเองก็ทุกๆคลิปวิดีโอจริงงานเยอะจริงๆนะครับเปิดออกมามาดูภายในผมบอกได้เลยว่าภายในนี้โอ้โหคุ้มเกินราคานะใครซื้อตอนนี้นะราคาโปรนะ 99,000 บาทคุณไม่ต้องถามเลยครับว่าคุ้มไหมนะครับคุณดูการวิดีโอผมในการขับและในสภาพรถในตอนนี้นะยิ่งกว่าคุ้มแน่นอนนะครับเป็นรถกระบะนะเราเอาไปทำกินนะครับทุกของนะขายค้าขายนะครับหรือเอาไปรับคนงานเนี่ยผมบอกได้เลยให้เอาไปรับคนงานยังคุ้มเลยอ่ะกับรถสภาพแบบเนี้ยนะครับไปให้ลูกน้องใช้ผมก็จะบอกว่าคุ้มเลยอ่ะ นะครับเครื่องนิ่งครับ นะครับ ผมวิดีโอในการขับอะไรให้ครบหมดแล้วนะแต่รถทุกคันอย่างที่ผมบอกเราขายตามสภาพทุกกรณีนะครับบอกเลยนะนี่ครับดูภายในโอ้ภายในมันสวยมากครับต้องใช้คำว่าสวยมากนะกับรถ4ประตูคันนี้นะนี่ครับ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับเนี่ยคอนโซลไม่มีแตกร้าวครับใช้ได้เลยนะครับถือว่างดงามเลยนะครับแล้วก็กระจกมองข้างเป็นโครเมียม นะนี่ครับ โอ้โหแผงข้างนี่นะในสภาพมือสองเนี่ยได้แบบนี้ผมบอกได้เลยว่าสภาพเหมือนป้ายแดงอะนะครับกระจกปรับข้างพับข้างเป็นไฟฟ้าหมดที่วางแก้วน้ำครบหมดนะคอนโซลสวยมากๆครับไม่มีแตกร้าวนะเบาะเบอะไม่ช้ำครับนะครับถือว่าโอเคมากนะครับเดี๋ยวไปดูเครื่องกันหน่อยดีกว่า ตัวรถสวยครับเดิมบางครับนะ มา ผมก็ตั้งแต่เช้าแล้วครับเนี่ยไม่ได้หยุดเลยเนี่ยครับเนี่ยคุณดูห้องเครื่องดิเนี่ยลดราคา ไม่ถึงแสนนะ 99,000 บาทนะคุณดูห้องเครื่องดิดูครับ ดูความสวยนะครับความสวยนะ L มีครบนะครับตัวเลข R มีครบหมดนะบอกได้เลยครับว่าคุ้มแน่นอนครับนะครับโอเคนะคันนี้ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะท่านใดสนใจก็ติดต่อผ่านทางน้องเซลได้เลยนะครับเป็นตัว Vigo นะครับปี 2011 นะเครื่อง 2.7 นะครับ VVTi นะโอเคนะครับกราบขอบคุณลูกค้าสำหรับการติดตามและกราบขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านครับสวัสดีครับ